สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่องการแต่งกายให้ดูดีและเข้ากับบุคลิกค่ะ แต่งตัวให้เข้ากับบุคลิกแบบไม่ตกเทรนด์นะคะ เรื่องของการแต่งตัวนี้ผู้หญิงเราไม่เคยยอมใครจริงๆค่ะ ยิ่งตอนนี้แฟชั่นญี่ปุ่นเกาหลีกำลังมาแรงในไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าทรงผมเป็นต้นค่ะ แฟชั่นยอดฮิตที่วัยรุ่นเขานิยมกัน ตอนนี้หนีไม่พ้นแฟชั่นสไตล์เกาหลีญี่ปุ่นเท่านั้นก็ถึงจะไม่ตกเทรนด์ดาราก็เป็นส่วนสำคัญของการเป็นผู้นำแฟชั่น แต่การแต่งตัวจะให้ดูดี เราก็ต้องดูจากบุคลิกเราด้วยนะคะ ว่าจะแต่งแบบไหนถึงจะเหมาะสม แค่หยิบเสื้อยืดเก๋ๆ กางเกงขาสั้น รองเท้ารัดส้น กระเป๋าใบเล็กๆ เข้ากับสีเสื้อ ช่วงผมจะผมซอยสั้น ผมยาวหยิก ม้วนสไตล์ญี่ปุ่น หรือผมยาวตรงสวย แต่งแบบง่ายๆค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ โอกาสหน้า ดิฉันจะนำคลิปดีๆ มานำเสนอให้ใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ